สิลงในดีนี่ หนาวแท้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้น้ำเลิกเลย โอ้โห เลิกอยู่แล้วพี่น้อง ตักไปก่อน เอาเรียบร้อย โอ้โอ้น้ำเลิกอ่ะโอ้ โอ้ยน้ำเลิก กุ้งเต้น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 
จ้างร้อยเล่นล้าน
คิดกะแอ๋ม Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหากุ้งวันนี้เราจะมาใส่ตุ้มนะครับนี่ตุ้ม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 มาดูกันว่าเราจะได้ไหม
Okay.
กุ้ง ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะครับมันเป็นกุ้งธรรมชาติแต่เรามาใส่ดูมันจะได้หรือเปล่าจะหมานไหมมาไปกันเลยไปไป มาดูมาดูมาดู นี่ตุ้มตุ้ม นี่นะตุ้มนะ นี่ข้างในมันก็จะมี นี่ถุงใส่อาหาร เหยื่อเราเป็น เป็นเหยื่อปลาดุกนะอาหารเม็ด เราใช้เหยื่อปลาดุก ไม่รู้มันกุ้งมันจะชอบเปล่าถามแล้วไม่ตอบ ใส่เข้าไป นี่ช้อนหางช้อนเดียวพอมัดไว้มัดไว้นี่อย่างนี้ เราหย่อนเข้าไปหย่อนเข้าไปในตุ้มนี้ กุ้งมันจะเข้านี่นะ ถ้าปลาช่อนเข้าเราก็เอาปลาไหลเข้าเราก็เอากุ้งก็เอาอะไรเข้าไปเอาหมดไม่เอาแต่งูเออถ้าเป็นงูสิงก็เอาต้ม ใส่เหยื่อเรียบร้อยทีนี้เราลุยลงน้ำปักกันเลยไป ลุย
Okay.
สิลงในดีนี่ ก็หนาวแท้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้น้ำเลิกเลย โอ้โห เลิกอยู่แล้วพี่น้อง นี่นี่ เอามาลงในน้ำนี่ย้อนลงไปนี่ ปักไว้ไปมันจะได้บ่ล่ม เรียบร้อย โอ้โอ้ทำเลิกอ่ะโอ้ โอ้ยทำเลิก แฮปปี้เอา ไม้กับนี่มาให้หน่อย โอเค โอ้เลิกอีหลีแม่ บักยางเลิกเลย เดี๋ยว เอาวัวไปกินด้วย เอาไปกินกับป่น ไปเอา เข้าไป ถึงแล้ว มีใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งมันจะได้ไหมเออไป นี่แต่กุ้งรู้จะได้เปล่าที่ได้เห็นก็คือสายบัวได้แน่นอนน้ำพริก เย็นนี้ไป สวัสดีครับ ได้เวลายำกุ้งแล้วมามามา คือบ่นี่ รอบนี้บ่ลงน้ำแล้วหนาว เฮ้ยคือคือ คืออยู่คืออยู่ เฮ้ยนี่ก้อยย้อนอยู่พี่น้อง อุ้ย หลังนี้ก็หมาน โอ้นี่ยังไรมาเลย โอ้ โอ้ ต้องไปให้แม่เดียนก้อยให้ดีวะ
กลุ่มนี้คือหลายแท้
ให้แม่เดียนก้อยให้
เออเออเออ
เดี๋ยวเนาะ
แมนแมนเครื่องเรามีเครื่องเรามี
เออ ไม่งั้น ประกอบกับมิ
อืม
โอ้เฮ้ย กุ้งเต้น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 
จ้างร้อยเล่นล้าน ได้เยอะไหม
ซ้ำๆกันวะ อันนี้มันต้องมีสักร้อยตุ้ม คูณร้อยแปดตุ้มคูณแปด เนี่ย
โอ้ โดดออกข้างนอก
เออ แล้วมันจะมันมันจะหวานนะธรรมชาตินะ เนี่ย ถือถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอากุ้งนี้นะไปให้แม่ที่บ้านก้อยให้กิน ไปไปกัน มา ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ย เอาเอากุ้งมาให้แม่เฮ็ดได้จะก้อยนึงเหรอพ่อ มาพ่อมามามา ให้ตุ่มแปดหลัง ได้เนี่ย
โอ้ยมันหลาย
หลายป่ะพ่อ หลายป่ะนี่
ชื่อเขาก็ร้อยสองร้อย
บุญนะเออให้แม่ให้แม่ให้แม่เฮ็ดกินถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ